ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ การทำลายตัวเอง ลืมไปว่าถ้านี่ไม่ใช่คำพูดที่บรรพบุรุษของเวรี่ไฮ ควรอยู่ใกล้กับอาณาจักรที่ถูกลืมมากไปกว่านั้น เมื่อมาถึงอาณาจักร มีอะไรอีกที่จะคุ้มค่ากับความเศร้าของเขา ฮานเซ่นยังไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่สูงขนาดนั้น และยากที่จะเข้าใจความคิดของคนรุ่นก่อนของเวรี่ไฮ ดังนั้นเขาจึงต้องทดสอบพิษของเขาและปล่อยมือจากตัวเองเพื่อสัมผัสกับอารมณ์เศร้า ฉันเคยต่อสู้กับอารมณ์เศร้ามาก่อน และฉันรู้สึกได้ว่าอารมณ์เศร้าอยู่ไม่ลึก ในตอนนี้ฉันยอมทิ้งกายและใจโดยสิ้นเชิง ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันปล่อยให้ความคิดของฉันผสมผสานเข้ากับอารมณ์อย่างรวดเร็ว ให้แฮนเซ่นมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้นทันที อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนี้ก็น่ากลัวเช่นกัน แต่ในช่วงเวลาสั้นๆ หัวใจของฮันเซ่นเต้นและตัดสินความคิดของตนเอง ถ้าไม่สำเร็จฉันกลัวว่าจะอยากเล่นด้วยตัวเองจริงๆ ฮันเซ่นพูดอย่างลับๆ แต่ไม่ลังเล ปล่อยกายและใจให้หมด ปล่อยให้ความเศร้าเข้ายึดครองร่างกายและจิตใจของเขา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เวรี่ไฮหลายคนเฝ้าดูรอยแผลที่มีความหมายสูงสุด แต่พวกเขาส่วนใหญ่เหมือนกับแฮนเซ่น เมื่อพวกเขาเริ่มต้นและพวกเขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์เศร้า ทุกคนรู้ดีว่าความเศร้านั้นอันตราย ทุกคนรู้ดีว่ายิ่งพวกเขาได้รับผลกระทบจากความเศร้าลึกเท่าไหร่ พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะทำลายตัวเองมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าใครบางคนจะพยายามละทิ้งความเข้าใจของตัวเองเกี่ยวกับอารมณ์เศร้า แต่เมื่อพวกเขารู้สึกว่าเจตจำนงของพวกเขาอ่อนแอลง และพวกเขาได้เกิดความคิดที่จะอยากตาย ทันใดนั้นพวกเขาก็จะหันกลับมาและไม่กล้าไปต่อ ยิ่งคุณปลูกฝังคนเวรี่ไฮที่อ่อนไหวเกินไป ไม่มีเหตุผลที่จะเห็นว่าทางข้างหน้าเป็นทางตันแล้วยังจะไปต่อ แต่แฮนเซ่นไม่เหมือนกัน เขาเป็นคนที่ดื้อรั้นมากและไม่มีทางออกอื่นใด ไม่เหมือนกับชาวเวรี่ไฮที่ได้รับการฝึกฝนเวรี่ไฮเซนส์มา แม้ว่าจะไม่ได้ไปต่อ แต่ก็มีโอกาสที่จะกำจัดทิ้งได้มากที่สุด พวกเขาอาจได้รับความเสียหายบางส่วน แฮนเซ่นไปได้แค่ทางเดียว ก้าวแรกระหว่างชีวิตและความตายเพื่อให้ตระหนักถึงแนวคิดทางศิลปะที่แท้จริงของบรรพบุรุษเวรี่ไฮ ยิ่งอารมณ์เศร้ารุนแรงมากเท่าไหร่ แฮนเซ่นก็รับรู้สิ่งต่างๆ มากขึ้นเท่านั้น แฮนเซ่นไม่เคยคิดว่าจะมีความเศร้าโศกที่บริสุทธิ์เช่นนี้ในโลก มันไม่ใช่การเกลียดชังตัวเอง ไม่ใช่ความเกลียดชังต่อโลก แต่เหมือนกับความเมตตา เมื่อแฮนเซ่นฉายแววในใจเขาถึงกับตกใจ เขาไม่เคยคิดถึงความเศร้าของความเมตตา แต่ในขณะนี้เขารู้สึกว่าทั้งร่างกายและจิตใจมีความเศร้าโศกแห่งความเมตตาอยู่ นี่คือน้ำตาหยดสุดท้ายที่ฉันทิ้งไว้ให้กับทุกสิ่ง ด้วยความเศร้าโศกไม่รู้จบ ฮันเซ่นดูเหมือนจะได้ยินเสียงที่ผิดบาป เสียงไม่สามารถบอกได้ถึงการเคลื่อนไหวหลังจากพูดเสียงนั้น แฮนเซ่นรู้สึกอึดอัดในอก ความเกลียดชัง เขาไม่สามารถคุกเข่าและร้องไห้ แต่น้ำตาเลือดที่เขาร้องไห้ตอนนี้แทบจะแห้งหมดแล้ว หลังจากที่ได้ยินเสียงในใจของเขา ความเศร้าโศกของแฮนเซ่นก็รุนแรงมากขึ้น ไม่เหมือนกับความเศร้าโศกในอดีต ในเวลานี้มีความรู้สึกหมดหนทางและสิ้นหวังมาก แต่ในวินาทีต่อมา แฮนเซ่นตกใจมาก เพราะเขาพบว่าความเศร้าโศกในตอนนี้ของเขาไม่ได้มาจากความเจ็บปวดของดวงตา แต่มาจากตัวของเขาเอง ความเศร้าโศกของเขา ความเสียใจปล่อยให้คนอื่นรู้สึกว่าฉันสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน รู้สึกว่าแม้ว่าฉันจะมีชีวิตอีกกี่ครั้ง แต่ก็ไม่สมเหตุสมผล ฉันไม่สามารถจบชีวิตได้ในทันที แฮนเซ่นตระหนักถึงผลลัพธ์อันเลวร้าย แต่ก็ยากที่จะควบคุม เขารู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ เขาค่อยๆ ยกฝ่ามือขึ้น อยากจะตบหัวแล้วมัดตัวเอง ชาวเวรี่ไฮหลายสิบคนที่อยู่หน้ากำแพงโบราณเห็นว่าทันใดนั้นอารมณ์เศร้าของแฮนเซ่นก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขากรีดร้องอย่างรุนแรง เห็นได้ชัดว่าหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อก็เศร้าเช่นกัน อืม แฮนเซ่นได้เลิกต่อต้านแล้ว และอารมณ์เศร้าก็เข้ายึดครองร่างกายและจิตใจของเขาอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าของบรรพบุรุษเวรี่ไฮกำลังเปลี่ยนไปเล็กน้อย ชาวเวรี่ไฮที่โกรธกล่าวว่า ยังไงก็เป็นแค่คนนอก ชาวเวรี่ไฮที่ฝึกฝนเวรี่ไฮเซนส์ขั้นสูง เพียงเฝ้าดูแฮนเซ่นและหลิงหลิงอย่างเงียบๆ รอเวลาที่จะมาถึง พวกลุงทั้งเก้าคนเตรียมพร้อมและเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็จะก้าวไป ผู้บังคับให้ตัดความสัมพันธ์ตามสัญญาระหว่างหลิงหลิง หลี่เค่อเอ๋อ และแฮนเซ่น แต่แฮนเซ่นเลือกที่จะรักษาชีวิตของพวกเขา แน่นอนว่า ใช้เวลาไม่นานที่ทุกคนจะคาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แฮนเซ่นยกฝ่ามือของตัวเองขึ้นและขยับเข้าหาศีรษะเล็กน้อย ทุกคนเห็น เขาต้องการยุติการติดเชื้อภายใต้อารมณ์เศร้าด้วยตัวเอง ในเวลาเดียวกันหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อก็ยกฝ่ามือขึ้นเช่นเดียวกับแฮนเซ่น พวกเขากดตรงหน้าผากและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่สมหวัง ลุงทั้งเก้าคนส่ายหัวเล็กน้อยเมื่อรู้ว่าสิ่งต่างๆ จะมาถึงจุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันไม่มีความหมายที่จะรอต่อไป เดิมทีชาวเวรี่ไฮเป็นคนที่เปื้อนเลือดและมีจำนวนหลายร้อยคน มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ที่จะยอมรับการโจมตีของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งสองกลุ่ม ลุงทั้งเก้าคนกำลังพยายามบังคับให้ยกเลิกความสัมพันธ์ตามสัญญาระหว่างแฮนเซ่นกับหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อ เขายกมือขึ้น แต่กลับตะคอกและมองไปที่ทิศทางของแฮนเซ่น ทุกคนกำลังรอให้ลุงทั้งเก้าคนช่วยหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อ แต่พวกเขาเห็นการแสดงออกที่แปลกประหลาด พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เขา ตอนนี้แฮนเซ่นยกมือขึ้นและต้องการมัดตัวเอง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยการนิ่งเฉย แต่ก็มองออกว่าแสดงอาการที่ดิ้นรน ฝ่ามือของเขาหยุดกลางอากาศและไม่ทำต่อ มันดูแปลกๆ เล็กน้อย หลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อก็ได้รับผลกระทบจากอารมณ์ของแฮนเซ่นเช่นกัน ฝ่ามือก็หยุดลงกลางอากาศ พวกเขาได้รับการเคลื่อนไหวและใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ยังดิ้นอยู่ไหม ลุงที่เก้าพึมพำกับตัวเอง อย่าลังเลอีกต่อไป ยัยไหมจะต่อสู้และไม่สามารถต้านทานอารมณ์เศร้าได้ อย่างไรมันจะถึงทางตันได้อย่างไร จงทำลายความงดงามและความสัมพันธ์ตามสัญญาของหลี่เค่อเอ๋ออย่างรวดเร็ว ใช่ มันก็คือทั้งหมด มาหยุดพักกันเถอะ ถ้าหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อประสบกับความตาย พวกเขาจะทิ้งไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และอันตรายของพวกเขาก็จะมากขึ้นเท่านั้น เมื่อทุกคนตะโกน พวกเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในแฮนเซ่นอีกครั้ง